ไหม องค์นี้เนี่ย นะ ท่านมีคาถาของท่าน ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วใครจำคาถานี้ได้ผมเคยเล่าให้ท่านฟังหลายปีแล้วนะครับนะหลายปีแล้วผมเคยสัมภาษณ์พระ เกจิองค์นี้เคยพูดกับท่านนะคุยกับท่านแต่ว่า นะท่านอายุมากแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่เราก็จะฟังท่านเพราะท่านมีอะไรที่น่าสนใจทีเดียวนะครับนะท่านคาถาท่านท่านบอกว่าท่องไว้ดีแล้ว นะจะทะเลาะกับใครอะไรยังไงท่องไว้ดีแล้วแค่นั้นเราจะไม่โกรธนะพระองค์นี้เคยเป็น นะเคยเป็นพระธรรมดาธรรมดา ท่านเชื่อไหม นะเวลาแค่ปีสองปีตอนนี้เนี่ยปัจจุบันท่านเป็นพระเทพมงคล วัชโรดมฮะ เป็นชั้นเทพฮะ ใช้เวลานะครับที่ขึ้นชั้นเทพเนี่ยนะ นะเวลาที่รวดเร็วมากนะจากพระธรรมดาตอนนี้เป็นชั้นเทพฮะ ถามว่านะ ผมว่านะครับท่าน เหมาะสมมากนะครับเหมาะสมมากเพราะว่าท่านเป็นพระที่ วัดปฏิบัติงดงามจริงๆสำหรับองค์นี้ฮะ นะมีคนเขียนเข้ามาถูกนะครับนะเขียนเข้ามาถูกมากนะครับน่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับพระเทพมงคลวัชโรดมหรือหลวงปู่แสงฮะ นะหลวงปู่แสงจันทวังโส นะพระเกจิอายุยืนวัดโพชัยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมฮะ ท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น นะถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าท่านเป็นพระสายพระป่า นะพระสายปฏิบัติฮะ ท่านเห็นรูปมีอยู่รูปหนึ่ง นะรูปนั้นเนี่ยผมประทับใจมากเดี๋ยวผมจะพูดถึงประวัตินะประวัติให้ได้รับรู้แต่มาพูดถึงนะรูปนี้หน่อยผมชอบรูปนี้ท่านมาก นะรูปนี้นะท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นนะนะเดี๋ยวผมผมชอบรูปนี้มากเลย นะหลวงปู่แสง ท่านอ่านหนังสือพิมพ์ Kampeenews ฮะ แล้วท่านใส่แว่นตานะใส่แว่นตาแล้วท่านอ่านหนังสือพิมพ์ Kampeenews อ่านออกทุกตัว นะแล้วท่านอ่านได้ด้วยนี่ฮะท่านอ่านหนังสือพิมพ์ Kampeenews ตอนนั้นเนี่ย Kampeenews ยังมีหนังสือกระดาษอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้พิมพ์หนังสือกระดาษเพราะเป็นออนไลน์ทั้งหมดแล้วนะครับไอตอนที่เป็นหนังสือกระดาษเนี่ย นะหลวงปู่แสงท่านเมตตานะท่านอ่านหมดฮะท่านอ่านได้อ่านออก นะเพราะว่าหนังสือเนี่ย ท่านบอกว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องของนะปัญญาฮะนะเสริมปัญญานะครับนะเรียบร้อยบอกว่าผมใช้ประจำครับใครใช้ก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้วชีวิตครอบครัวเจริญครับผมไปกราบไหว้บ่อยๆใช่ฮะนั้นผมไม่เคยไปฟังท่านนะ เคยไปฟังท่านมันมีมันมีนายทหารคนหนึ่งนะ นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนจะถึงประวัติท่านนะมันมีนายทหารคนหนึ่งทะเลาะกับภรรยาประจำเลยฮะ ทะเลาะถึงขนาดว่าเคยมาหามาหาหลวงปู่แสงมากันพร้อมครอบครัวนะณตอนหลังมาไม่พร้อมแล้ว นะมาไม่พร้อมเพราะว่าทะเลาะกันเป็นประจำฮะ นะหลวงหลวงปู่ท่านบอกว่า นะจะไปทะเลาะกันทำไมนะ เจอกันก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้วหน้าคาถาของท่านฮะ คือไม่มีทะเลาะโต้แย้งอะไรกันนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็บอกว่าดีแล้วเชื่อไหมตอนหลังเนี่ยคู่นี้ไม่ได้เลิกกันนะฮะ ทะเลาะกันถึงขนาดจะเลิกลากันปรากฏว่ามาหาท่านทั้งคู่แล้วก็บอกว่ามาขอบคุณท่านทุกอย่างดีแล้วครับ นี่คือหลวงปู่แสงวัดโพชัยฮะ นะหลวงปู่แสงเมื่อปีที่แล้วนะท่านเป็นชั้นราชนะนะปีนี้หมาดๆเลยท่านเป็นพระเทพมงคลวัชโรดมฮะ ทีมข่าวหนังสือพิมพ์ Kampeenews ร่วมแสดงมุทิตาแด่หลวงปู่แสงจันทวํโสฮะเจ้าวาดวัดโพชัยตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ท่านเป็นอดีตเจ้าคณะตำบลก้านเหลือง เนื่องในวาระที่ได้รับโปรดเกล้าตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพมงคลวัชโรดม ท่านเป็นพระ นะสายพระป่านะครับกรรมฐานศิษย์หลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วน และหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโมฮะ และเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโยวัดธาตุมหาชัย โดยเมื่อครั้งหลวงปู่คำพันธ์ยังดำรงขันอยู่ท่านทั้งสองจะไปมาหาสู่กันตลอดนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับหลวงปู่แสง อายุเอาเข้าจริงนะครับนะเอาเข้าจริงเนี่ยอายุที่ เป็นลงไว้เป็นทางการนะครับแต่อายุที่เขานะที่เขาพูดถึงนั่นเนี่ยผมบอกแล้วนะนะอายุเนี่ยมีนะมีการนะผิดเพี้ยนไปได้อันนี้ถ้าพระอายุเยอะๆจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยหลวงปู่แสงเอาตามนะเอาตามที่ได้รู้กันในหมู่ลูกศิษย์ลูกหานะครับน่าจะร้อยสิบแล้วนะฮะนะเพราะว่าเมื่อปีก่อนรู้สึกจะร้อยแปดนะสองปีที่แล้วอ่ะนะปีนี้น่าจะร้อยสิบแต่ว่าที่ลงเนี่ยนะลงในปัจจุบันนะนะร้อยหนึ่งปี นะครับร้อยหนึ่งปีนะพื้นเพท่านเป็นชาวเมืองนครพนมโดยกำเนิดเกิดในสมัยรัชกาลที่หกเมื่อวันที่สิบมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามที่บ้านโพนตูม อำเภอนาแกตำบลก้านเหลืองจังหวัด นครพนมฮะตอนอายุสิบเก้าปีเนี่ยท่านได้บวชเนนหน้าไฟอุทิศกุศลให้คุณตาที่วัดศรีสำราญนะฮะอยู่ที่ก้านเหลืองนครพนมโดยมีพระครู นะครับนะโดยมีพระครู นาครธรรมนิเทศนะเจ้าวาดวัดศรีสำราญจิตเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านได้ นะประสงค์จะสึกแต่เจ้าวาดไม่ยอมสึกให้ฮะผมว่าในขณะนั้นเนี่ยเจ้าวาดคงมองแล้วว่าถ้าอยู่ในพระเหลืองเนี่ยองค์นี้จะต้องเป็นพระคณาจารย์ดังแน่ นะครับก็เลยไม่ยอมให้สึกฮะ ให้ธุดงค์ไปทางจังหวัดขอนแก่นบ้านไผ่จังหวัดร้อยเอ็ดจนถึงนาเขมราชอุบลราชธานีใช้เวลาเจ็ดเดือน พร้อมอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยมีพระครูบริหารเกษมรัตน์ วัดบ้านเก้งนะอยู่ที่อุบลราชธานีเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ นะพระอุยเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็พระดมเป็นพระอนุศาสนาจารย์ได้รับฉายาจันทวังโส หลังอุปสมบทแล้วเนี่ยได้ เล่าเรียนนักธรรมตีโทเอกจนสำเร็จนะครับเป็นพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระธรรมวินัยเอาใจใส่เรื่องการศึกษาปฏิบัติธรรมมีความรู้ความเห็นลึกซึ้ง มีปฏิภาณเทศนาแจ่มแจ้งโวหารไพเราะจับใจฮะเชื่อว่าท่านสำเร็จญาณสมาบัติชั้นสูงเพียงท่านจับมือใครคนนั้นท่านจะรู้หมดทุกเรื่องในตัวคนนั้นและท่านจะบอกเรื่องดีๆให้คนคนนั้นได้พบความเจริญรุ่งเรืองตรงนี้นะตรงนี้ผมบอกก่อนนะครับ นะหลวงปู่แสงมีสัมผัสที่หกนะ หลวงปู่แสงองค์นี้มีสัมผัสที่หก ท่านรู้ไหมไม่ต้องบอกว่าคุณทำงานอะไรไม่ต้องบอกว่าคุณนะทำอะไรมาก่อนหลวงปู่แสงรู้หมด อันนี้เรื่องแปลกฮะนะคนที่เป็นลูกศิษย์ได้สัมผัสนะครับท่านจับปุ๊บรู้เลยนะจับปุ๊บว่ารู้ว่าเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาอะไรมาท่านจับปุ๊บเนี่ยท่านจะบอกเลยนะใจเย็นๆนะครับคุยอะไรก็ต้องมีเหตุมีผลท่านจะบอกกล่าวนี่คือหลวงปู่แสงวัดโพชัยฮะ นี่องค์นี้ฮะ ด้านคาถาอาคมอักขระเลขยันต์หลวงปู่แสงนี่มีความเชี่ยวชาญยิ่งนักนะฮะ กล่าวว่าเป็นพระมากเมตตาวิชารูปหนึ่งในเมืองไทย สมญานามที่กล่าวขานยกย่องท่านเป็นเทพเจ้าบันดาลทรัพย์ ใครที่ไปกราบไหว้ขอพรมักได้ความสมปรารถนาเสมอฮะ ต่อมาญาติโยมได้นิมนต์ท่านกลับมาที่บ้านเกิดเพื่อมาจำพรรษาอยู่ที่วัดโพชัยอยู่ที่บ้านโพนตูมหมู่สี่ตำบลก้านเหลืองและด้วยท่านเป็นพระที่มีความสมถะเรียบง่าย นะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีความรู้ลึกซึ้งแตกฉานในช่วงนั้นเนี่ย แถบเทือกเขาภูพานมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ชุกชุมท่านได้นำสมุนไพรที่อยู่ในป่าลึกภูดงน้อยซึ่งมีอยู่จำนวนมากในแถบนั้นมาช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวบ้านจนหายป่วยภายหลังก็มีการสู้รบสงบลงจึงมีชาวบ้านและลูกศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมากแวะเวียนมากราบไหว้และทำบุญไม่ขาดสายท่านเก่งเรื่องสมุนไพร ผมเคยไปเนี่ยท่านจะมีสมุนไพรให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะนะหลวงปู่แสงเนี่ยท่านมีสมุนไพร นะผมไปเนี่ยผมบอกมีความสุขมากนะไปหาท่านนะครับหลวงปู่แสง นะองค์นี้ของจริงฮะ องค์นี้ของจริงนะเมื่อเมื่อก่อนหน้านั้นนะตอนที่หลวงปู่แสนมรณภาพท่านรู้ไหม ตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อพัดยังไม่นะยังไม่ขนาดนี้นะ นะหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกอ่ะ ศรีสะเกษ โอ้โหนักสร้าง แห่ไปเยอะมากเลยพอสิ้นหลวงปู่แสนนะมาหาหลวงปู่แสงฮะหลวงปู่แสงนี่นะครับนะขออนุญาตสร้างพระโอ้โห ผมไปงานถ่ายทอดสดนะตอนที่เขาสร้างพระหลวงปู่แสงมาเสกเรียกว่าเสกเต็มไปหมดเลยไม่รู้กี่รุ่นเต็มไปหมดเลยนะหลวงปู่แสงตอนนั้นดังมาก นะดังมากดังนะในขณะที่หลวงพ่อพัดยังไม่เท่าไหร่นะตอนนั้นนะหลวงปู่แสงเนี่ยโอ้โห นะนี่นี่คือบารมีของท่านนะหลวงปู่แสงตอนนั้นนะครับ นะ นี่ นะด้วยการบำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและดูแลเจ็บป่วยของชาวบ้านจึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร นามพระครูอุดมลังสีฮะณตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีการสร้างวัตถุมงคลมีลูกศิษย์ลูกหาไปขออนุญาตจัดสร้างตอนนั้นท่านเป็นพระครูอุดมลังสีฮะ และดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดโพชัยรวมทั้งเป็นเจ้าคณะตำบลก้านเหลืองต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชมงคล วัชโรดม ปีพศย้ำนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นพระราชมงคลวัชโรดมฮะ ท่านเห็นไหม ปีพศผมย้ำนะปีพศนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชมงคลวัชโรดมฮะ ล่าสุดเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ปีเดียวครับ หกสี่หกห้า ปีนี้นะครับ ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งสามเก้าตอนสาม เผยแพร่ประกาศพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร์ นะ รามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์นะ นะเนี่ยนะครับนะท่านมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานนะครับทินนามนะและ สัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระราชมงคลวัชโรดมเป็นพระเทพมงคลวัชโรดมนะเป็นชั้นเทพฮะนี่ครับนะก็เป็นพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดโพชัยจังหวัดนครพนมนะครับนี่ฮะ โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาต่างนาปลื้มฮะนะได้ยินข่าวนี้แล้วปลื้มปิตินะท่านเป็นพระที่มากเมตตาจริงๆฮะเป็นเกจิอาจารย์ที่อยู่ในใจลูกศิษย์ลูกหาหลายคน ผมนี่นะผมได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสไปบันทึกคลิปวิดีโอแล้วก็ลง YouTube เนี่ยถ้าใครเข้าไปติดตามใน YouTube ก็จะมีนะครับนะผมรู้สึกนะปลื้มนะที่ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นเทพนะครับในครั้งนี้ฮะปัจจุบันหลวงปู่แสงอายุล่วงเลยกว่าร้อยปีแต่สายตาท่านยังดีหากจะอ่านหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะจะใส่แว่นหูได้ยินข้างเดียวชอบพูดคุยสนทนาสนุกสนานติดตลกอันนี้เรื่องจริงฮะท่านคุยกับลูกศิษย์เนี่ยนะท่านคุยแบบแบบเป็นกันเองอะนะฮะไม่ถือเนื้อถือตัวไม่ค่อยเจ็บป่วยนะครับไม่เคยนอนกลางมุ้งแต่ยุงไม่กัดแปลกไหมฮะ ไม่ มุ้งไม่ต้องกลางแต่ยุงไม่กัดนะฮะ นะนี่ฮะ นะเป็นคนที่นะเขาบอกว่าท่านน่ะท่านพูดนะท่านไม่รู้ร้อนรู้หนาวฮะอากาศหนาวเหน็บเพียงใดก็จะใส่แค่นะสบงห่มด้วยจีวร นะปล่อยวางไม่ยึดติดกับวัตถุใดๆนะครับและไม่แสวงหาความสุขสบายฮะนะถ้าจะไปเห็นเนี่ยบนกุฏิของท่านไม่มีอะไรที่มาอำนวยนะความสุขให้กับท่านเลยนะครับนะเคล็ดลับนะเคล็ดลับที่หลวงปู่แสงอายุยืนคือนะอันเนี้ยนะที่นะได้มีการบอกกล่าวแล้วรู้กันนะครับหนึ่งเนี่ยท่านชอบฉันเนื้อปลาฮะ นะเนื้อปลานะท่านจำกันเอาไว้นะนะเนื้อปลานะนมยี่ห้อแอนชัวโอ้โหนี่โฆษณาเขาด้วยนะเนี่ยนะโอวัลตินนะมะละกอกล้วยน้ำว้านี่กล้วยน้ำว้าเนี่ยหลักเลยนะ นะกล้วยน้ำว้านี่ผมไปถามนะไปสัมภาษณ์พระเกจิภาคใต้ นะคำตอบอายุยืนก็คือกล้วยน้ำว้าฮะ นะกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ส่วนมะขามหวานจะชอบเป็นพิเศษฮะ นะมะขามหวานฮะและท่านยังปลูกกล้วยมะขามไว้ที่บ้านเกิดทุกต้นจะออกลูกดกจนเป็นที่น่าแปลกใจครับนี่คือหลวงปู่แสงนะฮะส่วนวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงเนี่ยกล่าวขานกันว่าพุทธคุณดีครบเครื่องทั้งเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดโชคลาภซึ่งหลายรุ่นหลายแบบมีกระแสความนิยมสูง และเป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต่างประเทศนะครับท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังตามตำราโบราณจึงได้รับความนิยมสูงในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีประสบการณ์มากมายมีอยู่นะครับหลายรูปแบบแต่ที่น่าสนใจท่านมีขุนแผนด้วยนะนะมีพระขุนแผนด้วยนะครับนะลองไปนะลองไปดูนะว่ารุ่นไหนนะเก็บได้รีบเก็บนะรุ่นนี้นะผมยังไม่บอกรุ่นนะไปหากันเอาเองนะพระขุนแผนของหลวงปู่แสงนะพระขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้นะผมอยู่นะผมอยู่ในขณะนั้นตลอดนะฮะ ตั้งแต่ท่านนะท่าน นะ ประกอบพิธีพลีมวลสารนะนะตอนพลีมวลสารนะท่านรู้ไหมว่าหลวงปู่แสงอ่ะนะท่านพลีมวลสารเนี่ยนะครับเชื่อไหมตอนนั้นท่านทำพิธีอ่ะ ปกตินะถ้าไปดูนะเวลาท่านท่านเสกของท่านอะไรท่านไม่ใส่แว่นนะ แต่แปลกฮะพระขุนแผนรุ่นนี้ท่านใส่แว่นครับนะถ้าไปดูรูปเก่าๆจะเห็นนะนะท่านใส่แว่นนะครับประกอบพิธีให้ทั้งพิธีบวงสรวงแล้วก็ปลุกเสกมีขุนแผนอยู่รุ่นผมไม่บอกนะครับท่านไปหาเอาเอง นะไปหาเอาเองนะครับมีขุนแผนอยู่รุ่นหนึ่งนะใครพอรู้ว่ารุ่นอะไรนะใครพอรู้บ้างว่าชื่อรุ่นอะไรไหนบอกมาหน่อยซินะจะได้รู้ว่าท่านเป็นสายตรงตัวจริงนะ <laughs> นะมีขุนแผนอยู่รุ่นที่ผมผมโปรยไปนะนะผมโปรยไปผมอยู่ในพิธีด้วยวะนะทั้งนะพิธีพลี นะแล้วทั้งพิธีเสกด้วยนะขุนแผนนะพระรุ่นอื่นเนี่ยนะจะเสกนะจะเสกนะในโบสถ์บ้างเสกที่ศาลาบ้างแต่ขุนแผนรุ่นนี้ท่านให้เสกบนกุฏิฮะ ท่านเสกบนกุฏิท่านนะครับแล้วก็หน้าโต๊ะนะโต๊ะ โต๊ะหมู่บูชาพระฮะนะเสกบนกุฏิรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับขุนแผนรุ่นนี้รุ่นเดียวที่เสกบนกุฏิฮะนะทั้งพิธีพีทั้งพิธีเสกที่บนกุฏิเลยนะไปดูครับนะไปดูรายละเอียดว่าเป็นขุนแผนรุ่นอะไรนะครับนะหลวงปู่แสงวัด โพชัยนะนครพนมฮะนะท่านดูฮะ อยู่ในสายพระเนตรพระกันนะของ นะ นะของนะ นะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะฮะ นะหลวงปู่แสงฮะ นะนี่แหละครับนะพระดี นะกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ นะภายทิพย์วณีถูกต้องครับ คุณปฐมพงศ์คุณนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ ทำไมคุณรู้อ่ะนะทำไมคุณรู้คุณปฐมพงศ์นะคุณแฟนพันธุ์แท้นี่